อันนี้เส้นจันทร์ ต้องลองชิมสักเส้น ชิมบ่น้องสิให้ชิมซื่อๆดอก แต่หาว่าวันเสาร์นี่แฮงกว่านี้เลย แป๊บนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ ไม่ใส่พริกห่อหนึ่งเนาะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แต่หาว่าวันเสาร์นี่แฮงกว่านี้ ต้องลองชิมสักเส้นชิมบ่น้องสิให้ชิม ให้ตามความคิด ขอบคุณค่ะไหนดีนะพี่เส้นกลางเส้นเข้มนะคะเส้นใหญ่ก็มี จ้า จ้า ใส่พริกไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะตะเกียบหยิบได้เลย โอ้มาแล้ว มันชินกับแบบว่ากับร้อนๆอะ ค้าหายหมด ค่ะ
อันนี้เส้นอะไร
อันนี้เส้นจันทร์เคยทำงานบริษัทมาก่อนค่ะ ลาออกจากบริษัทเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงเข้ากะไม่ได้ค่ะ ก็เลยหันมาขายของซึ่งเคยขายมาก่อนแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะคือขายกับแม่ ก็หันมาขายผัดไทย ก็รายได้ก็ดีกว่าแต่ก่อนนะคะส่งลูกเรียนได้
ไปได้สูตรมาจากไหนครับ
มหาลัย สูตรมาจากแม่พาทำ
โอ้โหคือ
คือหนูขายของมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมโดยการที่ว่าเราเพิ่มสูตรเองด้วยนิดหน่อยค่ะ เอามาปรับเปลี่ยนเอง
แล้วไปขายที่ไหนมั่งครับ
แต่ก่อนนี่ขายตามตลาดนัดในจังหวัดปราจีนเนี่ยแทบทุกนัดเลยค่ะคราวนี้แฟนล้มร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็เลยอยู่ที่นี่ตลาดไทยประคองหรือตลาดขุนวิชัยอะค่ะเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็อาทิตย์ยกเว้นวันเสาร์ค่ะ
อืม
วันเสาร์จะขายอยู่ที่ตลาดกอกสมบูรณ์ค่ะ จะเป็นวันเสาร์วันประจำส่วนมากแม่ค้าจะไม่ได้หยุดขายนอกจากวันไหนป่วยหรือว่าเหนื่อยจริงๆเงี้ยค่ะรับงานนอกก็คือราคาคุยกันได้ค่ะมีหลากหลายราคาจะให้เราไปผัดอยู่กับที่เลยถึงที่เลยหรือว่าจะให้เราผัดไปส่งอะไรอย่างงี้รับทุกอย่างค่ะ
ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ไหนครับ
083-986-2438 ค่ะ
มีอีกเบอร์ไหม
มีอีกเบอร์ 095 เอ้ย 095-148-1869
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ 3 โมงค่ะ บ่าย 3 โมง
จนถึง
จนถึงทุ่ม ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนหมดเราก็หยุดผัดอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งได้ประมาณกี่กล่องครับ
ได้ประมาณ 200 ห่อค่ะ
อ๋อ
มีวุ้นเส้น เส้นเล็ก เส้นจันทร์มาม่าเส้นใหญ่ค่ะ เรามีทั้งหมด 5 เส้นค่ะ signature เลยก็จะเป็นเส้นจันทร์ค่ะ เส้นผัดไทย
เรามีเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้าง
จะขายดีสุด ก็ 1 ความสะอาด 2 ของต้องสด แล้วก็ถั่วเราคั่วใหม่ทุกวันค่ะ
อืม
หอมไม่มีการเหม็นหืนค่ะ
อืม
แต่ก่อนนี้ได้กำไรเยอะนะคะพี่แต่เดี๋ยวนี้กำไรน้อยมากค่ะ ต้นทุนสูงขึ้นแต่หนูก็ยังคงราคาเดิมค่ะ แล้วก็ให้เยอะเหมือนเดิมคือให้ลูกค้ากินอิ่มค่ะว่าบางคนเขาแบบมีเงินน้อยมีแล้วก็แบบ25
อืม
บาทก็ถือว่าอิ่มอะค่ะสำหรับของหนูนะหนูหยิบเยอะมาก25 บาทค่ะ